ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงชุดไฟสแตนบายของ คอมพิวเตอร์ พี ซี Desktop นะครับของยี่ห้อ Dell นะครับ OptiPlex เก้าศูนย์สองศูนย์ นะครับ โดยความแตกต่างของรุ่นนี้จะแตกต่างจาก พี ซี ทั่วๆไปนะครับ จาก power supply ที่เราเห็นนะ ก็จะเห็นความแตกต่างเพราะว่ามันจะมีอยู่แค่ แปด pin นะครับซึ่ง power supply ทั่วๆไปของคอมพิวเตอร์เราจะเห็นอยู่ประมาณ ยี่สิบ pin หรือ ยี่สิบสี่ pin นะ ก็ สำหรับ เมนบอร์ด พี ซี นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ เราจะหาวงจรดูยากอยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็นแบรนด์แบบนี้นะครับ power brand name เอ่อ เมนบอร์ดของแบรนด์เนมแบบนี้ก็จะยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำการไล่วงจรนะครับ เพราะว่า ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นว่า มันจะมีไฟชุดไฟ พี เอส on นะครับ นี่คือตรงนี้ไฟ พี เอส on แล้วก็ไฟ วี เอส บี เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าชุดไฟ สามโวลต์ ห้าโวลต์ ชุดอื่นๆมันจะไม่ได้มีมาเหมือน เหมือนกับ power เอ ที เอ็กซ์ ทั่วๆไปนะครับ จากจุดเนี้ยที่ผมวัดไฟตรงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ จุดเนี้ย สิบสอง โวลต์ครับ ก็คือประมาณ สิบสอง โวลต์โดยประมาณก็คือ สิบเอ็ด โวลต์นี่ก็ได้ นะครับ ก็คือไฟ วี เอส บี ชุดนี้มันจะมีไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มันจะต่างจากเอ่อ power supply เอ ที เอ็กซ์ ของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ไฟ วี เอส บี จะมีอยู่แค่ ห้า โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นไฟชุดนี้จะคล้ายๆอะแดปเตอร์นะครับ ก็คือจะใช้ไฟแรงดัน สิบสอง โวลต์เนี่ยเข้าไป เป็นไฟ B บวกนะครับ เป็นไฟ B บวกก็คือเป็นไฟเมนหลักในการจ่ายไฟเข้าไปในวงจร ก่อนที่จะแปลงไปเป็นไฟชุดอื่นๆนะครับ โดย ถ้าเราดูจาก connector นะครับ จาก connector ที่ส่งเข้าไปในวงจรเนี่ย มันก็เขาก็จะใช้เป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับเนี่ยตัวที่เห็นอยู่ในภาพเลย ก็ สำหรับ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ที่วงจรชุดนี้ใช้ก็จะเป็นเบอร์ เอ่อ เป็นเบอร์ อาร์ ที แปดสองสองสาม นะครับ แปดสองสองสาม ก็ เราก็ไปโดด Data Sheet มาเพื่อจะมาดูว่า ตำแหน่งของ ไอ ซี มันทำงานยังไงบ้างนะครับ มันทำอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้แกะวงจรออกมานะครับ ก็คือเพื่อที่จะได้นึกวงจรออกมาได้นะครับ ว่าวงจรชุดนี้ทำงานยังไงนะครับ จ่ายไฟไปไหนบ้าง รับไฟมาจากไหน แล้วก็จะจ่ายไฟไปที่ไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีนะครับ จากการจัดวงจรในชุดนี้ถ้าเราจะดูเราก็จะเห็นว่าเราได้เบอร์ ไอ ซี มาแล้ว ก็คือเบอร์ของ เบอร์ อาร์ ที แปดสองสองสาม นะครับ ตัวนี้ เป็น ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า ไอ ซี พันก็ไม่ผิดนักนะครับ โดยหลักการของวงจรชุดนี้ก็คือจะใช้ไฟเส้นสี เส้นสีม่วงเส้นนี้โดยปกตินะครับ Power เอ ที เอ็กซ์ มันจะมีเป็นไฟ ห้า โวลต์นะครับ วี เอส บี นะครับ ไฟ Standby แต่ว่าตัวนี้มันจะจ่ายไฟมา สิบสอง โวลต์เลยนะครับ ณ จุดนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์ นะครับ สิบสอง โวลต์ ส่วนไฟ พี เอส on เนี่ยยังเป็น ห้า โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ณ จุดนี้ก็คือ ห้า โวลต์ ไฟ S เอ่อ ไฟ พี เอส on นะครับ นะครับ หลักการทำงานของวงจรชุดนี้ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับ จะผ่าน C ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็จะผ่าน MOSFET หนึ่งตัวนะครับ ผ่าน MOSFET ตัวนี้ ก็จะวิ่งมาที่ตัวนี้ฟิวส์สามตัวนี้รับไฟมานะครับ เส้นนี้คือเส้น B บวกนะครับ เรียกว่าเส้น B บวก ก็คือไฟชุดเมนหลักนั่นเองนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์เมื่อวิ่งผ่านฟิวส์มานะครับ ผ่านฟิวส์มา ก็จะมารออยู่ที่ขา drain นะครับ ขา drain ขา drain ของฝั่ง ห้า โวลต์นะครับ โดยมี C ตัวนี้เป็น C filter อีกทีหนึ่ง ในลายวงจรอีกชุดหนึ่งก็จะมาที่ขา drain ของ MOSFET ชุดนะครับ ชุดนี้ชุดไฟ สาม โวลต์นะครับ ก็จะเป็นที่ขา drain เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ ชุดฝั่งนี้คือไฟ ห้า โวลต์นะครับ จากวงจรชุดนี้นะครับ วงจรชุดนี้ เดี๋ยวมาดูหลักการทำงานของ ไอ ซี ก่อนดีกว่านะครับ ไอ ซี ตรงนี้เราจะดูขาหนึ่งก็คือจุดนี้ที่ mark ไว้เนี่ยนะครับ นี่คือการเริ่มนับขาที่หนึ่ง เราจะนับมาฝั่งซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นับไปฝั่งนี้จนครบ ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้มี ยี่สิบสี่ ขานะครับ หลักการทำงานของ ไอ ซี ตัวนี้ก็คือไฟขาที่ สิบหก เนี่ยนะครับ ขา สิบหก นี่คือ V in นะครับ ตรงนี้ศัพท์เขาก็ไม่ได้ใช้ว่าเป็น วี ซี ซี นะครับ เขาใช้เป็นคำว่า V in ก็คือไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงตรงนี้ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์เมื่อกี้นะครับ จากบนเมนบอร์ดก็คือไฟจากชุดนี้นะครับ ไฟจากชุดนี้จะถูกส่งเข้ามาที่ ไอ ซี ตัวนี้ขาที่ ขาที่ สิบหก นะครับ อันนี้คือขาไฟเลี้ยงนะครับ เมื่อขา สิบหก ได้รับไฟเลี้ยงนะครับ ได้รับไฟเลี้ยง ขาที่แปดนะครับ ขาที่แปด ขาที่แปดเนี่ย ไฟ V เลขสามเนี่ยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะจ่ายไฟไปเลี้ยง ไอ โอ นะครับ จ่ายไฟไปเลี้ยง ไอ โอ เพื่อให้ ไอ โอ ทำงาน หลังจากที่ ไอ โอ ได้รับไฟเลี้ยง สาม โวลต์ชุดนี้แล้วนะครับ มันจะส่งสัญญาณ สอง สัญญาณกลับมาที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ก็คือ N tip หนึ่ง นะครับ กับ N tip สอง นะครับ เพื่อเปิดการทำงานของนะครับ N tip หนึ่ง เปิดการทำงานของชุดเนี่ยครับ ชุดเฟสหนึ่งนะครับ ชุดเฟสหนึ่งก็จะประกอบไปด้วยประมาณสามขาหลักๆ ก็คือตั้งแต่ขา สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือ N trip หนึ่ง จะมาเปิดการทำงานของชุดนี้นะครับ ส่วน N trip สอง N trip สอง จะมาเปิดการทำงานของไฟชุดนี้นะครับเนี่ยชุดเฟสสองเนี่ยครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ขา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ขา ยี่สิบเอ็ด นี่จะเป็น High นะครับ เป็น High ขา สิบเก้า นี่ก็จะเป็น Low เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ก็เหมือนกัน ชุดนี้ขาที่สิบก็จะเป็น High นะครับ ขา สิบสอง ก็จะเป็น Low นะครับ ทีนี้วงจรส่วนประกอบอีกนะครับ ถ้าเราดูเนี่ย มันจะมีประกอบไปด้วย L นะครับ MOSFET ฝั่งละสองตัวนะครับ เนี่ยคือ L ฝั่งนี้ MOSFET ฝั่งละสองตัวนะครับ C filter คนละฝั่งนะครับ ในฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราลองวาดวงจรขึ้นมา มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเฟส MOSFET นะครับ ตัวนี้เขาใช้เป็น MOSFET ฝั่งขา ห้า โวลต์ ก็คือฝั่งนี้นะครับ MOSFET ตัวที่รับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ ก็คือณจุดนี้เนี่ยที่ขา drain เนี่ยก็คือรับไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ ก็จะได้มาเป็นไฟชุดนี้นะครับ เป็น MOSFET ชุดนี้รับไฟ สิบสอง โวลต์มานะครับ จากขาซอสก็ต่อมาที่ขา drain ของ MOSFET อีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากวงจรชุดนี้ก็คือเนี่ยนะครับ จากขา drain มาขาซอสนะ ขาซอสก็ต่อมาที่ขา drain เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขาซอสของ MOSFET ตัวนี้จะถูกต่อลงกาวนะครับ เนี่ยฝั่งนี้นะครับ จะถูกต่อลงกาว ทางฝากฝั่งของ สาม โวลต์ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่ง สาม โวลต์ ขา drain มาขาซอสนะครับ ขาซอสก็ต่อเข้ากับขา drain ขา drain ก็ถูกต่อลงกาวเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาไล่ขานะครับ เรามาไล่ขา สิบสอง โวลต์นะครับ ชุดนี้มันถึงกันนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าถึงกันก็คือชุดนี้นะครับเนี่ยที่รับไฟมาชุดนี้ ชุดนี้ถึงกันอยู่นะครับ มีไฟ สิบสอง โวลต์มารอแล้วนะครับ แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์อีกชุดหนึ่งนะครับ สิบสอง โวลต์อีกชุดหนึ่งก็ต่อเข้ามาเลี้ยงที่ขา สิบหก นะครับ ขา สิบหก ขา สิบหก อยู่ฝั่งนี้นะครับ สิบหก โดย ไอ ซี ตัวนี้มันเล็กนะครับ ด้วยด้วยขนาดที่มันเล็ก ฉะนั้นการวัดตรงขาเนี่ยมันอาจจะวัดยากนะครับ จริงมันมี R ตัวนี้นะครับแรงรับแรงดันไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ส่งไปที่ขา สิบหก นั้น เวลาเราวัดไฟเราสามารถวัดที่ R ตัวนี้ก็ได้นะครับ วัดที่ R จุดนี้ก็ได้นะครับ เมื่อ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ มันมันได้รับไฟแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์แล้วขาที่แปด ขาที่แปด ขาที่แปด ก็จะมีไฟ สาม โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นในขาที่แปด เราต้องวัดไฟได้ สาม โวลต์นะครับ หลังจากที่ขา ขา สิบหก มีไฟเลี้ยงแล้ว ขาที่แปด นะครับ ลองขยายเข้ามาดูนะครับ พอขยายเข้ามาดูเราจะเห็นว่าขาที่แปดนะครับ มันต่อมาที่ขา C ตัวนี้นะครับ เวลาวัดไฟเราควรจะวัดที่ C ตรงนี้ดีกว่าที่เราไปวัดตรงนี้ อาจจะมีโอกาสผิดพลาดทำให้ ไอ ซี ตัวนี้มันช็อตขึ้นมาได้นะครับ เมื่อขาแปดส่งไฟไปที่ อี ซี อี ซี ได้รับไฟเลี้ยงนะครับ มันก็จะมีสัญญาณอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ สัญญาณ ก็จะมีสัญญาณ N tip หนึ่งมาที่ขาหนึ่ง แล้วก็ N tip สองมาที่ขาหกนะครับ จะมีสองสัญญาณกลับมานะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณมาที่ขาหนึ่งกับขาสองเนี่ยต้องไล่ย้อนกลับไปที่ อี ซี นะครับ ว่าสัญญาณขาดหายไปช่วงไหน ซึ่งอาจจะเกิดจาก อี ซี มันเสียเองก็ได้นะครับ ที่ไม่ส่งสัญญาณกลับมานะครับ ก็ขาหนึ่งกับขาหกนะครับ ขาหนึ่งก็คือขานี้เราวัดสัญญาณตรงนี้ นะครับ วัดเป็นแรงดันไฟก็ได้นะครับ ณ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ทีนี้เราดูว่าขามันต่อไปไหนบ้างนะครับ ณ จุดนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็ต่อไปที่ขา ยี่สิบ ของ ไอ ซี นะครับ ขา ยี่สิบ นี้จะต่ออยู่กับ L นะครับ ต่อเข้ามากับ L แล้วก็เข้าไปที่ขา ยี่สิบ ของ เอ่อ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้จะเห็นว่าจาก L เนี่ยต่อมาที่ขา ยี่สิบ ด้วยนะครับ ยี่สิบ เนี่ยขา ยี่สิบ นะครับ ณ จุดนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือลายวงจรเส้นนี้ต่อถึงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวขยายให้เล็กลงจะได้เห็น ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ จาก L ฝั่งนี้ก็จะต่อเข้าไปที่ขา สิบเอ็ด นะครับ จะถูกต่อเข้าไปที่ขา สิบเอ็ด ขา สิบเอ็ด ก็คือจุดนี้นะครับ แต่เราไม่ต้องมาวัดไฟที่จุดนี้ก็ได้นะครับ เราวัดที่นี่เลยนะครับ เพราะมันต้องต่อมาถึง L ชุดนี้นะครับ ก็เวลาวัดไฟเราพยายามวัดห่างๆจาก ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเล็กมากนะครับ นะครับจากขานี้ไปขาสิบเอ็ดขา gate ของ เอามาฝั่งนี้ก่อนฝั่งชุดไฟห้าโวลต์ขา gate ของ ไอ ซี ตัว High นะครับชุด High ฝั่งนี้ชุด Low นะครับ gate ชุด High ก็ต่อไปที่ยี่สิบเอ็ดนะครับชุด Low ก็ต่อไปที่ขาสิบเก้านะครับ ขา gate ก็คือขาเนี้ยนะครับ ขาชุดนี้ ไอ ซี ชุด High นะครับต่อไปที่ขายี่สิบเอ็ดขาสิบเก้านะครับ มาดูในรูปนี้ดีกว่านะครับเห็นเข้าใจง่ายกว่า ขาสิบเก้าไปที่ MOSFET ชุด low นะครับ ขายี่สิบเอ็ดไปที่ MOSFET ชุด high นะครับ นี่ครับชุดบนคือชุด high ชุดล่างชุด low แล้วก็ ทางฝากฝั่งของ สามโวลต์ก็เหมือนกันนะครับคือ สามจุดสาม นะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกกันว่าห้าโวลต์เอ้ยสามโวลต์ นะครับชุด high ชุด low ไม่ใช่ high low นะฮะ ก็ ก็เหมือนกันนะครับ ขาที่สิบสองก็ต่อไปที่ชุด low นะครับต่อต่อไปที่ขา gate ของ MOSFET ชุด low นะครับ ขาที่ขาที่สิบก็ต่อไปที่ MOSFET ของชุด high นะครับขา gate ของชุด high นะครับนี่ขาที่สิบ นะครับ ขาที่สิบสองนะครับ เมื่อ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับมันได้รับสัญญาณ N-tip ออกมานะครับขา สัญญาณต่างๆเหล่านี้ถูกส่งมาที่ที่ gate MOSFET เมื่อ MOSFET ชุดนี้ทำงานนะครับทั้งสองตัวนี้ทำงาน มันก็จะได้แรงดันไฟออกมาฝั่งนี้ห้าโวลต์นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเมื่อ MOSFET ชุดนี้ทำงานนะครับ ก็จะได้ไฟสุดนี้ออกมานะครับผ่าน L มาเนี่ย สามจุดสาม ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเรามาดูวงจรนะครับก็จะเห็นว่า เมื่อวงจร ของ ไอ ซี ชุดนี้ มันทำงานสมบูรณ์นะครับที่ L ชุดนี้นะครับ L ตัวนี้ ฝั่งนี้เราจะต้องวัดไฟได้ห้าโวลต์นะครับ ที่ L ตัวนี้ก็จะต้องวัดได้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ครับแล้วก็มาวัดไฟกันดูนะครับ ดูจาก connector นะครับณจุดนี้ก็คือไฟ พี เอส on ณจุดนี้ก็คือไฟ วี เอส บี นะครับ ชุดนี้นะครับนี้สิบสองโวลต์ตอนนี้เรายัง ไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับเส้นสีขาว power good หรือว่า power OK นะครับ จากเส้นสีม่วงตรงนี้นะครับก็ลงไปที่ลายวงจรตรงนี้นะครับผ่าน C filter ผ่าน MOSFET MOSFET ชุดแรกนะครับตัวนี้ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ก็คือ MOSFET นะครับ พอผ่าน MOSFET มามันจะผ่านฟิวส์สามตัวนะครับ ตัวนี้เรียงกันอยู่เป็นฟิวส์สามตัวจุดนี้ ชุดนี้ก็ยังเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์โดยประมาณ เราอาจจะวัดได้ สิบเอ็ด กว่าๆก็ได้นะครับ ก็ต่อมาที่ขา drain นะครับ อันนี้ก็คือ L ของฝั่ง ห้า โวลต์ ฝั่งนี้ สาม โวลต์นะครับ สามจุดสาม นะครับ แต่ส่วนมากเราก็จะเรียกกันว่าชุด สาม โวลต์ครับ ไฟ วี เอส บี ณ จุดตรงนี้นะครับ จาก connector ตรงนี้จะได้ประมาณ สิบเอ็ด โวลต์โดยประมาณ จริงๆก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ สเปคเขา แต่เราก็วัดได้ประมาณ สิบเอ็ด โวลต์โดยประมาณ พี เอส on ก็ประมาณ ห้า โวลต์นะครับ อันนี้ก็มีไฟอยู่ ส่วนอีก สอง ชุดนั้นจะยังไม่มีนะครับ ชุดนี้ชุด สิบสอง โวลต์ ตอนที่เรายังไม่เปิดเครื่อง ไม่ยังไม่กดสวิตช์ on เครื่องนะครับ Power Good ก็เหมือนกัน สองชุดนี้จะยังไม่มีไฟจ่ายออกมานะครับ จะมีหลังจากที่เรากดสวิตช์ on เครื่องเข้าไปแล้วนะครับ ตรง C filter ตรงนี้นะครับ ถ้าเราวัดยากเราก็ไปวัดหน้าลายถ้าจุดอื่นนะครับ เพราะลายวงจรมันเข้าไปอยู่ด้านล่างนะครับ ก็พอมันผ่านเฟสมาแล้วมันก็จะมาที่ฟิวส์นะครับ เราวัดที่ฟิวส์ก็ได้นะ ฝั่งขาเข้านะ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ฝั่งขามาถึงขา drain ก็คือได้ สิบเอ็ด โวลต์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันจะต้องเท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายมาเท่าไหร่ก็มันก็จะลดหลั่นลงไปไม่เยอะนะครับ ก็อยู่ใน range นี้ สิบเอ็ด สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็มันก็จะผ่าน R ชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะรับแรงดันไฟไปเลี้ยง ไอ ซี นะครับ ที่ขา สิบหก นะครับ ขา สิบหก มันเล็ก งั้นเราวัดที่ R ตรงนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องช็อตนะครับ เพราะมันจะเล็กมากนะครับ ถ้าเทียบกับปลายเข็มมิเตอร์แล้วนะครับ ทีนี้ที่ขา แปด มันก็จะมีแรงดันไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ออกมานะครับ ออกมาเพื่อไปเลี้ยง ไอ โอ นะครับ ไอ โอ หรือว่า อี ซี ก็คือตัวเดียวกันนะครับ เนี่ยคือตัวนี้นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ หลังจากที่ อี ซี ได้รับไฟเลี้ยง มันก็จะจ่ายสัญญาณ N-tip นะครับ N-tip หนึ่งกับ N-tip สอง นะครับ มาที่ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ถ้า ไอ โอ ดี นะครับ หลังจากที่ได้รับไฟเลี้ยงแล้ว มันก็จะต้องจ่ายสัญญาณ N-tip มานะครับ มาที่ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เพื่อเปิดการทำงานของเฟสสองชุดนะครับ เฟสหนึ่งกับเฟสสองนะครับ ก็คือชุด ห้า โวลต์กับชุด สาม โวลต์นะครับ สามจุดสาม นะครับ แต่เราจะเรียกกันว่าชุด สาม ห้า นะครับ ชุด สาม กับชุด ห้า ไฟ standby หลักนะครับ หรือเรียกว่าไฟหลักนะครับ สัญญาณ N-tip อันนี้ N-tip สอง เราวัดได้ หนึ่งจุดหก นะครับ ตรงนี้ตรงนี้วัดสัญญาณหรือว่าแรงดันไฟก็ได้นะครับ ตรงที่ N chip หนึ่งนะครับ ณ จุดนี้ จุดนี้เราวัดได้ประมาณ จิ้มไม่ค่อยโดนนะครับ ขามเล็กเสียวเสียว ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด ก็ใกล้เคียง หนึ่ง โวลต์นะ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ สามารถทำให้ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ สามารถเปิด เปิดการทำงานของเฟสทั้งสองชุดได้เหมือนกันนะครับ ขอให้มีแรงดันไฟออกมานะครับ ตัวนี้มันจะยังไม่มีไฟนะครับ จนกว่าเราจะเปิดสวิตช์ออนเครื่องนะครับ พอเราเปิดสวิตช์ออนเครื่องแล้ว ตรงนี้ก็จะได้เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ แน่นไป นะครับ ตรง power good ก็จะมีไฟออกมา ห้า โวลต์เหมือนกันนะครับ ตรงไอขาไฟเลี้ยงไบออสก็จะออกมาที่หลังเหมือนกันนะครับ สามจุดสาม โวลต์ณจุดนี้ ตอนแรกไม่ได้วัดให้ดูนะครับ ช่วงแรกที่ ที่ยังไม่ออนเครื่องนะครับ จุดนี้จะเป็นศูนย์เนี่ยเมื่อเราปิดเครื่องแล้ว มันจะยังไม่มีไฟนะครับ ตรงนี้คือขาไฟเลี้ยงไบออส นะครับ ทีนี้เรามาเปิดเครื่องนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องดูปุ๊บนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่อง มันก็จะมีไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ไปเลี้ยงไบออสด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ก็วัด แนะนำคร่าวๆนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการซ่อมเมนบอร์ด พี ซี ของ Dell Optiplex นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันจะแตกต่างจาก เมนบอร์ดทั่วๆไปนะครับ วงจรเราก็จะหายากนะครับ เราก็ พยายามนึกจำลองวงจรขึ้นมาเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงน่าจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ นี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ